สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับ เรียกว่าเพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเลยกับรถคันนี้ครับ All New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ใหม่นะครับ เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่บ้านเราครับ งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบ ครับ และเพื่อไม่รีรอครับ ทางทีมงานเราครับก็นี่ครับ รับมันมารีวิวทดสอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า สามห้าศูนย์ เนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างจากตัว สามร้อย บ้าง แล้วสมรรถนะเนี่ยจะขี่ดีขึ้นแค่ไหนกันครับ เริ่มต้นกันที่ชุดไฟหน้าดีไซน์คล้ายของเดิมเป็นแบบ Full แอล อี ดี ชุดไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์คล้ายของเดิมโดยมีชุดไฟเลี้ยวแบบ Built-in อยู่ในตัว windshield หน้าเปลี่ยนใหม่โดยมีระยะสูงสุดมากกว่าเดิมอีก สี่ เซนติเมตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังตัดปัญหา windshield เป็นรอยไหม้ด้วยการนำชุดลูกยางออกไป ชุดพลาสติกบัง windshield หน้ามีการปรับดีไซน์ใหม่ โดยการเพิ่มช่องรีดอากาศทางด้านหน้า ขณะที่ช่องรีดอากาศทางด้านข้างก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น ชุด cowling หน้ามีการปรับดีไซน์ใหม่ เพิ่มช่องรีดอากาศเข้ามานอกจากนี้ยังมีการพิมพ์ลาย Kevlar เพื่อเพิ่มลุคสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ชุด fairing ท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นโดยมีการเพิ่มเส้นสายตั้งแต่ตัวถังน้ำมันไปยันไฟท้าย ตัว emblem เปลี่ยนใหม่โดยเพิ่มตัวเลข สามร้อยห้าสิบ บ่งบอกรหัสรุ่น ชุดกระจกมองข้างมีการปรับ redesign ใหม่ให้โฉบเฉี่ยวขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่ตัวไฟเลี้ยวแบบ Built-in จะมีการปรับดีไซน์ให้ตัดเฉียงขึ้น รับกับตัวชุดกระจก ขณะที่ตัวกระจกสามารถบิดพับเก็บได้เลยในขณะที่ขับขี่ มาตรวัดปรับดีไซน์วงแหวนรอบเรือนไมล์ใหม่ โดยใช้ trim สีทอง มาตรวัดฝั่งซ้ายเป็นวัดความเร็ว ฝั่งขวาเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลสำหรับบอกรายละเอียดต่างๆ ทั้งในส่วนของระยะทางโดยรวม ปริมาณน้ำมันคงเหลือ ระยะทางที่สามารถขับขี่ต่อได้เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำมันในถัง มีการ set trip อัตราบริโภคเฉลี่ย รวมไปถึงตัวเลข เวลาบอกนาฬิกา อุณหภูมิภายนอก แรงดันไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และมีการแจ้งเตือน service โดยการปรับได้จากปุ่ม Info A และ Info B ตามที่บอกไปบนสวิตช์ฝั่งซ้าย ชุดสวิตช์ไฟซ้ายเหมือนเดิมกับ Forza สามร้อย มีปุ่ม Honda Selectable Torque Control ปุ่มไฟสูงไฟต่ำไฟพาร์ท ชุดสวิตช์เปิดเลื่อน windshield Info A Info B สำหรับปรับเซต interface บนหน้าจอ ปุ่มแตรและไฟเลี้ยว ทางฝั่งขวาเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน มีปุ่ม Q Switch สวิตช์ไฟฉุกเฉินและ Engine Start ระบบกุญแจ Keyless หน้าตาพิมพ์นิยมแบบที่พบในรถ เอ ที ของ Honda พลิกมาจะเห็นปุ่มเรียกรถ ปุ่มเปิดปิดเสียง และปุ่มซิงค์กุญแจ ชุดสวิตช์ควบคุมอยู่บนแผงคอนโซล สามารถเปิดเบาะ เปิดถังน้ำมัน และยังสามารถใช้ล็อกคอได้ เมื่อเปิดลิ้นชักฝั่งซ้ายจะพบกับช่องเก็บของขนาดใหญ่เพียงพอที่จะสามารถเก็บขวดน้ำลงไปได้ นอกจากนี้ช่อง เอ ซี Socket เดิมที่เอาไว้จ่ายไฟได้ปรับมาเป็น Type C ออกมาเป็นที่เรียบร้อย รองรับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ ปลายท่อไอเสียดีไซน์ใหม่ และยังแก้ปัญหาของเดิมที่น็อตครอบท่อชอบหลุด เนื่องจากมีการถอดน็อตออกไปหนึ่งตัว มือจับกันตกปรับดีไซน์ใหม่ โดยเป็นปลายตันไม่มีรูยึดแหลกหลัง นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนสีมาใช้เป็นสีเทา เบาะนั่งดีไซน์เดิมเพิ่มเติมสี two-tone ลงในทุกเฉดสี เมื่อเปิด U-Box ขึ้นมาจะพบกับช่อง U-Box ขนาดใหญ่ ซึ่งขนาดใกล้เคียงของเดิม นอกจากนี้ยังมีการเว้ามุมช่องสำหรับเก็บของได้เล็กๆน้อยๆ และที่สำคัญมีการให้แผ่นกั้น U-Box เอาไว้สำหรับจัดรูปแบบการวางของ ตัวถังน้ำมันความจุ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตร เพิ่มจากเดิม ศูนย์จุดสอง ลิตร ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับย้ายถังน้ำมันใหม่ เอาละครับ ต่อมาเรามาพูดกันถึงท่านั่ง Forza สามร้อยห้าสิบ ใหม่กันครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องเริ่มกันที่ตัวเบาะก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยความสูงเบาะนะครับ ตัวเลขเขาจะอยู่เท่าเดิมคือ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเหยียบครับก็เกือบๆเต็มฝ่าเท้าอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ารถแนว Big Scooter เนี่ยเนื่องจากเบาะมันเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้เราอ่ะจะต้องถ่างขาอยู่เยอะทีเดียว ถ้าใครที่สรีระครับประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลงมาเนี่ยแนะนำให้เวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยครับอาจจะใช้วิธีแบบกระเถิบก้นมาโยกขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ เพื่ออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะได้ลงได้เต็มเท้านะครับ เวลาเรา control เนี่ยจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับขึ้นมาที่แผงคอด้านบนครับตัวชุดแฮนด์บาร์เนี่ยครับเขาก็จะมีตัวพลาสติกครอบแฮนด์ทางด้านบนไว้นะครับซึ่งระยะแฮนด์เดิมๆของเขาเนี่ยคือสำหรับผมเองเนี่ยครับระยะเนี่ยกำลังดีเลยฮะก็คือว่าไม่กว้างไม่ยาวจนเกินไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อผมนั่งมาเนี่ยครับทางบริเวณด้านท้ายของตัวเบาะหลังนะครับช่วงข้อศอกเนี่ยก็งอกำลังดีทำให้เราสามารถ control เวลาหักเลี้ยวอะไรได้ง่ายโดยที่ไม่รู้สึกว่าแบบเราต้องไกลจนถึงขนาดต้องเอื้อมหรือว่าชิดเกินไปจนติดจน เนี่ยครับงอข้อศอกอะไรค่อนข้างลำบากนะครับคือระยะตรงเนี้ยกำลังพอดีแล้วนอกจากนี้เวลาที่เราขี่รถติดในเมืองครับข้อดีของ Forza ตั้งแต่ตัวสามร้อยแล้วนั่นก็คือว่าตัวกระจกมองข้างเนี่ยครับมันสามารถบิดพับเข้ามาได้ทันทีครับแล้วก็แบบลูดช่องการจราจรไปได้เลยซึ่งอันเนี้ยถือว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียวต่อมาครับก็คือตัว windshield ไฟฟ้าครับที่สามารถปรับได้เลยโดยสะดวกนะครับแค่กดนิ้วมือเนี่ยครับขึ้นลงต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆชอบขี่ในเมืองเป็นหลักเนี่ยครับแล้วมันร้อนใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วก็ปรับ windshield ต่ำสุดนะครับเพื่อให้มีลมโกกเข้ามาได้ครับนอกจากนี้ถ้าใครขี่แบบ touring ไกลๆเนี่ยครับเมื่อผมปรับระดับสูงขึ้นสุดเนี่ยครับซึ่งตัวเนี้ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณสี่เซนติเมตรนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลเนี่ยครับจะพบว่าถ้าเราสวมหมวกกันน็อกเนี่ยครับระยะประมาณผมเองนะสวมหมวกกันน็อกเข้าไปลมอะครับที่มันปะทะเข้ามาครับมันก็จะไล่ขึ้นมาแล้วก็ผ่านพ้นช่วงหมวกกันน็อกศีรษะไล่ออกไปได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะเตี้ยลงมาอีกประมาณนึงแล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะดันศีรษะค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เวลาขี่แล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างโต้ลมมากแต่ตัวเนี้ยคือแก้ปัญหาตรงนั้นเรียบร้อยครับเรียกว่าเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนแต่ง windshield เลยนะฮะโอเคครับต่อมาครับก็คือตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นอย่างเรื่องของน้ำหนักตัวครับขึ้นมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัมถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ยมันขึ้นมาแค่สองกิโลกรัมเท่านั้นครับเวลาผมขี่จริงอะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกเนี่ยมันยังค่อนข้างพลิ้วและบิดได้คล่องตัวเช่นเดิมครับสองกิโลเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยสำหรับเรื่องของความยาวตัวรถครับทาง เอ พี Honda เนี่ยได้เคลมไว้ว่าตัว Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยครับมันมีความยาวมากขึ้นกว่าตัวสามร้อยครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบมิลลิเมตรแต่ว่าอย่างที่บอกครับเวลาผมขี่จริงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเลขตรงนี้มันไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดเลยครับเพราะว่าโดยรวมครับการเซตของเขาอ่ะมันค่อนข้างดีอยู่แล้วทำให้ภาพรวมการขับขี่เนี่ยถือว่าดีไม่แตกต่างจากเดิมเอาละครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงท่านั่งผู้ซ้อนกันบ้างครับเดี๋ยวขึ้นนั่งให้ดูกันเลย โอเคครับก็ก่อนอื่นเลยนะฮะพูดกันถึงตัวเบาะก่อนคือตัวเบาะเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนเดิมกับตัว Forza สามร้อย เลยครับซึ่งตัวเบาะมันจะค่อนข้างแบนราบนะครับทำให้เวลาเราซ้อนในระยะทางไกลเนี่ยอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างนั่งได้สบายครับเพราะว่าถ้าเกิดนิ่มจนเกินไปเนี่ยหรือแบบโค้งเว้าเนี่ยครับมันอาจจะมีการยวบนะครับแล้วก็อาจจะเมื่อยก้นได้ครับอันเนี้ยสำหรับผมอะถือว่ากำลังพอดีเลยครับผมแล้วก็ต่อมานะฮะก็คืออีกจุดหนึ่งที่ Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาลบจุดบอดจากตัว Forza สามร้อย ลงไปก็คือว่าเส้นของ fairing ตรงเนี้ยครับที่ลากยาวนะครับตั้งแต่ ทางถังน้ำมันนะครับ ไปจนถึงบั้นท้าย ถ้าเพื่อนๆมองใกล้ๆอะครับ close up เข้ามาจะเห็นว่า ตรงมุมช่วงบริเวณตรงนี้ครับเขามีการลบเหลี่ยมลงเข้าไปนิดนึงนะครับ เป็นแบบเนี่ยครับสอง step เข้าไป ซึ่งถ้าผู้ซ้อนนะครับคุณผู้หญิงที่ตัวเล็กๆอะครับเขาจะบอกว่าเฮ้ยมุมเนี้ยถ้าเป็นตัว Forza สามร้อยอ่ะมันจะดันกับหน้าแข้ง แต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้นั่งได้แบบดีกว่าเดิมครับ คือไม่ดันจนเจ็บมากนักนะครับ แต่ว่าอย่างสรีระของผมเองอ่ะที่บอกไปว่าสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ คือเนี่ยฮะ ด้วยความที่ช่วงขาผมอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็เลยพบว่าตรงเนี้ยมันก็ยังดันช่วง เนี่ยครับช่วงขาช่วงน่องอยู่พอดีครับ ถ้าจะให้นั่งได้สบายเนี่ยอาจจะต้องวางเถิบไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับแบบส้นเท้าขยับขึ้นไปเนี่ยครับคือจะไม่โดนมุมตรงนี้แล้ว แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราวางส้นเท้าอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถลงน้ำหนักได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข้อสังเกตสำหรับผู้ซ้อนละกันครับที่สรีระแตกต่างกัน ต่อมาเลยครับก็คือหัวใจสำคัญของ Forza สามร้อยห้าสิบ นั่นก็คือเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยครับ ชื่อว่า อี เอส พี Plus ความจุจริงอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ซีซี ยังคงเป็นแบบ เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์ว มีการปรับระยะชักเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เป็น เจ็ดสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตร และขยายขนาดลูกสูบ ห้า มิลลิเมตร ทำให้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดียวกับ Forza สามร้อย แต่ด้วยการปรับในเรื่องของระยะชักที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ทำให้ความจุเครื่องยนต์ของมันเนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ ซีซี ฝาครอบกรองอากาศดีไซน์ใหม่ให้มีช่องรับอากาศได้มากขึ้น แต่ยังไงก็ต้องระวังคอยเช็คเรื่องฝุ่นและน้ำที่อาจจะเข้ากรองได้ง่ายกว่าเดิม นอกจากนี้ตัวหม้อกรองก็ใหญ่ขึ้นด้วยทำให้มีอากาศสำรองในจังหวะที่เปิดคันเร่งมากยิ่งขึ้น ชุดหม้อน้ำจากเดิมที่อยู่ตรงกลางรถคราวนี้ย้ายมาอยู่ทางด้านหน้าทำให้โฟลว์ลมโกรกระบายดีขึ้น นอกจากนี้ความร้อนก็จะกระจายแผ่ออกทางด้านใต้ท้องรถ จึงไม่มีการสะสมความร้อนบริเวณกลางตัวรถ แต่อย่างไรก็ดีอาจจะต้องระวังเรื่องของสะเก็ดหินที่กระเด็นใส่ได้ Forza สามร้อยห้าสิบ ยังลบจุดบอดเดิมด้วยการเพิ่มตัวผ้าคลัตช์เข้าไปเป็น ห้า ก้อนจากเดิม สาม ก้อน รวมไปถึงการเพิ่ม balancer นั่นจึงทำให้มันออกตัวได้ดีลดอาการสั่นของเครื่องยนต์ลงไปมากพอสมควร นอกจากนี้ตัวชุดส่งกำลังยังมีการปรับใหม่ทั้งหมดทั้งตัวของจานชาม แล้วก็ตัวเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงที่หันมาใช้เม็ดที่มีน้ำหนักมากขึ้น โดยเม็ดของตัว สามร้อยห้าสิบ จะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัม โอเคครับ จากที่ผมพูดรายละเอียดเทคนิคไปเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่มมา ห้าสิบ ซีซี ซึ่งแรงม้าเนี่ยทาง เอ พี Honda ครับเขาเคลมไว้นะครับว่าเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สี่ ตัว ซึ่งรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตัวครับ ตัวเลขนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่สูงที่สุดในรถของ Big Scooter ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี แต่ต้องไม่ลืมครับว่าน้ำหนักตัวของมันเนี่ยมันไม่ได้หนักมากฮะ ดังนั้นในเรื่องของอัตราส่วนของตัวแรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ยมันดีที่สุดในคลาสนี้แล้ว เอาละครับ แล้วก็ feeling นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจจริงๆ ตั้งแต่สัมผัสแรกที่เปิดคันเร่งเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทันทีที่เปิดคันเร่งเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้าง smooth กว่าตัว Forza สามร้อย เดิมมากพอสมควรครับ อย่างที่บอกไปจากการเพิ่มในส่วนของตัว balancer นะฮะ แล้วก็เรื่องของก้อนคลัตช์ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับทำให้เวลาเราเติมคันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันทำได้ดี smooth ไม่รู้สึกสั่นของเครื่องยนต์แต่อย่างใดฮะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำได้ดีเยี่ยมจริงครับ เวลาเปิดเนี่ยต้องบอกเปิดเป็นมาครับ กระชากดึงตลอดฮะ แล้วก็ถ้าพูดถึงความเร็วปลายเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ ก็ทางทีมงาน MotoRival เราครับ ก็ได้ทดสอบแล้วครับ ก็ต้องเรียกว่าเต็มหน้าไมล์เลยครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งคลิปรายละเอียดไว้ทางด้านล่างนะครับ description เพื่อนๆสามารถกดไปดูลิงก์ Top Speed Test กันได้อีกทีหนึ่งนะครับ
ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวเลขสมรรถนะที่เพื่อนๆได้เห็นไปเนี่ย มันเป็นรถแบบเดิมๆเลย ถ้ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แบบเกรดดีๆ รวมไปถึงการทำระบบไอเสียใหม่ให้มันไม่อั้น ให้มันมี flow ที่ดีนะครับ มันก็จะไม่อมความร้อนเหมือนอย่างท่อเดิม เพราะว่าเวลาที่เราทดสอบสมรรถนะเนี่ยจะพบว่าท่อเนี่ยค่อนข้างอมความร้อนนะครับ มีกลิ่นไหม้ของตัว cat ออกมา หรือหากใครที่ชื่นชอบการ modify อยู่แล้วแล้วก็จริงๆ ผมแนะนำเพียงแค่ขูดชามปลดร่องเม็ดเนี่ยก็น่าจะช่วยให้วิ่งดีขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับองศาชามให้กินสายพาน เพราะว่ากำลังของเครื่องยนต์ตามที่บอกไปว่ามันค่อนข้างแรงเพียงพออยู่แล้ว หรือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้อัตราเร่งไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นช่วงกลางหรืออยากให้ปลายไหลๆนะครับ อาจจะมาลองไล่น้ำหนักของเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงดู เพื่อให้ตอบโจทย์การขับขี่ในสไตล์ของคุณอีกก็ได้ครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าการย้ายหม้อน้ำเนี่ยมันถือว่าดีมากๆเลยครับเพราะว่าจากที่ผมทดสอบแล้วเนี่ยรู้สึกว่าความร้อนเนี่ยมันไม่อมตรงกลางนะครับแบบถ้าเราเปิดเบาะ U-box อะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่จะพบว่าแบบโหมันร้อนจนมันสามารถอุ่นแกงได้เลยแต่เนี่ยก็ลดลงไปมากพอสมควรเอาละครับแล้วก็เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถ้าดูตาม Eco Sticker ที่แปะไว้เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม กิโลลิตรแต่จากการใช้งานจริงครับผมโดยทั่วไปเนี่ยผมว่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กลางๆถึง ยี่สิบ ปลายๆนะครับถ้าขี่แบบเดินคันเร่งยาวๆเวลาออกนอกเมืองแต่ว่าจากทีมทดสอบเรานะครับที่เน้นในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งเนี่ยก็ลงไปที่ ยี่สิบ ต้นๆเลยทีเดียวครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวตั้งเช่นเดิมแต่มีการปรับในเรื่องของรูปแบบของตัวกระบอกโช้คใหม่ ด้านหลังเป็น twin shock ปรับ preload ได้ ห้า ระดับมีการปรับตำแหน่งหูยึดโช้คใหม่ทำให้องศาของตัวโช้คเอียงกว่าเดิมอีกเล็กน้อย โอเคครับ feeling ของตัวช่วงล่างเนี่ยแม้โดยรวมครับมันจะเหมือนเดิมแต่ว่าพอเราขับขี่จริงอะครับภาพรวมเนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาเราพลิกอะไรต่างๆเนี่ยอาการโยนตัวเนี่ยครับมันไม่ค่อยเยอะมากครับแต่ว่าจุดที่ยังสังเกตเห็นได้เลยก็คือว่าเรื่องของการสะเทือนนะครับเวลาแบบเจอพวกลูกระนาดหรือพื้นที่มันแบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ต้องเรียนตรงว่ามันยังมีการสะเทือนให้เห็นอยู่บ้างนะครับทางด้านหลัง ระบบเบรก เอ บี เอส two Channel หน้าตาคุ้นตา ทางด้านหน้าเป็นจานดิสขนาด สองร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มนิชชิน สอง pot ด้านหลังจานดิสขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มนิชชิน หนึ่ง pot โอเคครับ ภาพรวมของระบบเบรกเนี่ยมันอาจจะดูหน้าตาคล้ายเดิมนะครับ แต่จุดที่เขาเปลี่ยนเพิ่มเข้ามาเลยก็คือระบบ อี เอส เอส Emergency Stop Signal ครับ ซึ่งเทคโนโลยีเนี้มันจะอยู่ในแบบเดียวกับพวกรถซูเปอร์ไบค์นะครับ แล้วก็รถยนต์นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆขับมาด้วยความเร็วเนี่ยครับมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแบบกำเบรกแบบกระทันหันนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับก็จะติดขึ้นทางด้านท้ายครับ เพื่อเป็นระบบ safety ให้กับคนที่ขับรถตามมาทางด้านหลังครับ ครับผมเรื่องของ feeling การใช้งานเนี่ยก็ยังถือเป็นจุดเด่นของมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับเรื่องของการทำงานของระบบ เอ บี เอส เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับคือไม่ตอบสนองไวจนเกินไปนะครับแล้วก็หยุดได้ทันท่วงทีถ้าแบบกำกระทันหันเนี่ย เอ บี เอส ก็ยังทำงานได้ทันเวลานะครับแล้วก็จุดที่สำคัญเลยก็คือว่ามันไม่สู้นิ้วครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่โอเคเลย ส่วนประสิทธิภาพในการเบรกครับของปั๊มนิชินสอง pot ตัวเนี้ยสำหรับผมเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับ หยุดชะลอความเร็วได้อย่างเหมาะสมเพียงพอกับกำลังเครื่องยนต์อยู่แล้ว สรุปแล้วครับ All New Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ใหม่ หากเพื่อนๆมองแบบผิวเผินแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่ามันอะไม่ได้แตกต่างจากตัว สามร้อย มากนักนะครับ แต่ถ้ามามองแบบ close up ตามที่เราพาชมกันไปเมื่อสักครู่ ก็ต้องเรียกว่ามัน all new เนี่ยถูกแล้วครับผม และที่สำคัญเลยคือเรื่องอะไร เรื่องของการพัฒนาลบจุดบอดของตัว Forza สามร้อย ออกไปครับ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของขุมพลังของเขาครับที่อัพเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ ซีซีเนี่ยถือว่าขี่ได้สนุกแรงบิดติดมือมากขึ้นเลยครับ แล้วถ้าเทียบสัดส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันเป็นรถที่มีสัดส่วนตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะฮะดังนั้นเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็พละกำลังย่านปลายเนี่ยต้องบอกว่ามีให้ใช้งานแบบเหลือๆเลยทีเดียว ราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้น สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆเอาไป modify เครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะทำได้ไม่มากนะครับอาจจะปรับได้นิดๆหน่อยๆพวกระบบส่งกำลังซึ่งก็ต้องพูดตรงๆว่ามันคงไม่มีสมรรถนะที่จะแบบเท่านี้แน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ยราคาค่าตัวที่เพิ่มขึ้นเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยครับคุ้มค่ามากทีเดียวเลยครับกับการที่เป็นรถ Big Scooter ในคลาสนี้สำหรับสีนะครับของ All New Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีก็คือสีดำคันนี้ สีแดงดำ สีน้ำเงินดำ แล้วก็สีขาวน้ำเงิน โดยราคาค่าตัวทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โดยผู้ที่สนใจครับสามารถไปรับชมตัวจริงได้ที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศพร้อมจับจองกันได้เลยครับ นอกจากนี้ Forza สามร้อยห้าสิบ ใหม่ ยังมีรุ่นตกแต่งพิเศษ เอช ทู ซี ให้เพื่อนๆเลือกกันด้วย ซึ่งจะได้ของตกแต่งเพิ่มเติมอีกมากมายครับ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel เรานะครับ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราครับ ในขณะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กด See First เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกเช่นเดียวกันครับ วันนี้ทางผมและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ